โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่างที่ตกลงจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมนะก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลงนะครับผมแอดออนท่าทางต่อสู้นะครับผมหรือว่าแอดออน Mythic Player นั่นเองนะก็คลิปนั้นนะครับผมบอกไปว่าถ้าเกิดมีคนกดไลค์ถึง200เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนใช่ไหมซึ่งมันก็ปาไปเกือบจะ500แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ช่วยกันกดไลค์นะเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าแอดออนอันนี้เนี่ยจะโหลดยังไงแล้วก็ลงยังไงนะครับผมไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะลงแอดออนเนี่ยเราก็ต้องมาทำการโหลดแอดออนกันก่อนนะซึ่งวิธีการโหลดนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยกดมาที่ลิงก์ตรงใต้คลิปผมเลยนะกดมานะครับนี่ให้คุณผู้ชมนะครับผมหาคำว่าโหลดแอดออนตรงนี้นะครับเนี่ยก็กดเข้าไปเลยครับผมจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าเว็บอันนี้นะครับมันก็จะเป็นลิงก์เวอร์ติสนะนี่มันก็จะเป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเห็นสีส้มๆตรงนี้ไหมเนี่ย Get Mythic Player Combat Add-on นะเนี่ยกดตรงนี้เลย กดไปปุ๊บมันก็จะเด้ง pop-up โฆษณาขึ้นมาอย่างนี้นะให้คุณผู้ชมเนี่ยกด skip ตรงนี้นะครับเนี่ยข้างบนนะไม่ต้องกดอันนี้นะอันนี้ไม่ต้องกดให้กดตรงนี้นะครับผมอันบนตรงนี้นะกดไปเลยปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับซึ่งใครนะครับผมที่ขึ้นเป็นชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยก็คือคุณผู้ชมเนี่ยไปกดลิงก์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดใครที่มันขึ้นอย่างนี้เนี่ยก็คือคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องรออย่างเดียวนะครับผมนะซึ่งผมเองก็ได้ไปทำการโหลดแอดออนจากเว็บนี้เนี่ยมาหลายอันแล้วนะครับหลายลิงก์แล้วนะซึ่งมันก็น่าจะจำกัดต่อวันแล้วนะครับปกติเนี่ยมันจะขึ้นแค่10วินะครับผมนะคือไปกดลิงก์แอดออนอันอื่นมาแล้วนะครับมันก็จะนับถอยหลัง1ชั่วโมงนะซึ่งถ้าเกิดใครที่ขึ้นอย่างนี้เนี่ยคือคุณผู้ชมก็จะต้องรออย่างเดียวนะ ตอนนี้ผมได้สลับมาเป็นเว็บไซต์ในคอมแทนเห็นไหมเนี่ยคือไม่ต้องรอ1ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็คือกดโหลดได้เลยนะครับซึ่งในโปรแกรมจำลองผมเนี่ยต้องรอ1ชั่วโมงนะซึ่งวิธีการที่จะแก้แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้คุณผู้ชมไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะก็คือคุณผู้ชมเนี่ยไปโหลดเบราว์เซอร์อันอื่นมานะปกติคนส่วนใหญ่จะเล่น Google Chrome ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ลองไปหาพวกเบราว์เซอร์อย่างอื่นมานะพวก Firefox อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมขี้เกียจรอแบบ1ชั่วโมงนะ เนี่ยของผมไม่ต้องรอเห็นไหมผมเปลี่ยน ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมาใช้ Chrome ของในคอมนะซึ่งถ้าเป็น Chrome ของตัวโปรแกรมจำลองเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องรอ1ชั่วโมงนะเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดู กด Get Mythic Player นะ กด skip เนี่ยแม้ต้องรอ1ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นของในตัวของคอมเองเนี่ยผมไม่ได้กดลิงก์ไอ้นี่เนี่ยในคอมทีนะครับซึ่งมันก็สามารถกด Mythic Player Combat ได้เลยกดตรงนี้ไปปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะเด้งมาลิงก์อย่างนี้เลยนะครับผมนะ จากนั้นเนี่ยพอมันขึ้นมาเป็นหน้า MediaFire อย่างนี้นะ ก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม อ่ะพอโหลดนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันทำการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์มันจะอยู่ประมาณ 27 เมกนะครับผมนะ อ่ะก็รอไป อ่ะตอนนี้พอมันเสร็จนะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ว่านามสกุลไฟล์เนี่ยมันเป็นจุด mcaddon.zip นะ ซึ่งอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถลง add-on ได้ทันทีนะครับผมนะ ซึ่งวิธีการแก้นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาโหลดแอปที่มีชื่อว่า RS File Explorer อันนี้นะครับ โหลดได้ที่ Play Store เลยนะจากนั้นก็ให้ทำการเข้าแอป RS File ได้เลยนะครับผม จากนั้นก็ไปหานะครับว่าคุณผู้ชมดาวน์โหลดอยู่ในไหนนะ ส่วนใหญ่เวลาเราดาวน์โหลดพวกไฟล์มาเนี่ยมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่แล้วเนาะ ก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็หานะครับนี่เห็นไหม mythicplayer.mcaddon.zip นะ วิธีการนะครับผมที่จะลง add-on นะง่ายมากเลยกดนะครับผมไปที่ตัวไฟล์ตรงนี้เลย แล้วก็ทำการนะครับเปลี่ยนชื่อนะครับผมลบคำว่า zip ออก อย่างนี้ จากนั้นกดตกลงไปนะครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น MC add-on อย่างนี้ จากนั้นก็กดไปที่ตัวไฟล์ได้เลยครับ แล้วก็มันจะขึ้นให้เลือกอย่างนี้ใช่ไหมก็มาเลือก Minecraft อ่ะตรงนี้คุณผู้ชมจะเลือกเป็นเสมอหรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะ ผมเลือกเป็นเฉพาะครั้งนี้แล้วกันเนาะอ่ะก็กดไป จากนั้นก็รอมันทำการเข้า Minecraft นะครับผม แค่นี้นะครับผมก็คือสามารถที่จะ Import หรือว่าลง Add-on ที่มีชื่อว่า Mythic Player ได้แล้วนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็รอมันเข้า Minecraft สักครู่หนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ผมลืมเอาไอ add-on อันนี้ออกนะครับ add-on ที่มันเปลี่ยนเป็นคอมอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาออกแป๊บนึงนะ ไปที่ Resource Pack นะเออแล้วก็เอาออกนะครับผมเดี๋ยวงงอ่ะตอนนี้ก็คือมันทำการ Import เสร็จแล้วแหละนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวปิดไอ้นี้ไปก่อนนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาเช็คนะครับว่ามันลงให้แล้วหรือยังนะอ่ะสร้างโลกนะครับ อ่ะปรับเป็น Creative นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะนี่ไงลงแล้วนะครับเนี่ย Beta 3 Mythic Player นะครับผมนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการลงทำยังไงนะครับ ช้าๆนะอ่ะกด Create New นะครับ สร้างโลกตรงนี้ Create New World นะครับ อ่ะตรงนี้มันจะให้เลือกแบบพวก game mode ใช่ไหมก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะ ผมปรับเป็น Creative แล้วกันอ่ะจากนั้นมาที่คำว่า Resource Pack ตรงนี้นะครับอ่ะมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็หาตัว Resource Pack ที่มีชื่อว่า Beta 3 Mythic Player ตรงนี้มันจะมีคำว่า R อยู่ข้างหลังนะ ก็กด Activate ตรงนี้ข้างหลังไปปึ๊บแล้วก็ให้มาดูตรงนี้นะครับว่ามันมาอยู่ใน Active หรือยังอ่ะถ้าอยู่แล้วก็คือลงผ่านแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Resource Pack จากนั้นมาที่ Behavior Pack ทำเหมือนกับ Resource Pack เลยนะครับผมนะอ่ะกดไปที่Beta 3 Mythic Player กด Activate ปึ๊บแล้วก็มาเช็คที่ Active อ่ะถ้ามันอยู่ตรงนี้แล้วก็คือแสดงว่าลงผ่านแล้วนะ จากนั้นกดมาที่ Experiment ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เปิดหมดเลยนะครับ เนี่ยกดเปิดให้หมดเลย อ่ะแค่นี้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยกด Create หรือว่าสร้างได้เลย จากนั้นก็รอมันเข้าโลกไป อ่ะตอนนี้ก็เข้ามาในตัว map เป็นที่เรียบร้อยนะ พอมันเข้ามาในตัว map หรือว่าตัวโลกที่เราสร้างมานะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ก็คือให้เรากดคลิกไปที่หน้าจอหนึ่งทีปึ๊บนี่มันก็จะให้เราเลือกเพศนะเพศชายเพศหญิงก็เลือกเลยผมเลือกเพศชายนะ ตรงนี้จะเลือกอะไรก็ได้นะครับผมนะผมเลือกเป็น human ปึ๊บอ่ะจากนั้นตัวละครเราก็จะตกมาจากฟากฟ้าอย่างนี้นั่นเองนะครับทำไม skin ผมมันเป็นสีดำเนี่ย bug เหรอ นะครับ นี่ก็ตามนี้นะครับผมวิธีการลงง่ายๆเลยนะครับเท่านี้ก็เอาไปเล่นได้แล้วนะ เดี๋ยวผมปรับเป็น Creative ก่อนนะ Game Mode นะครับ Creative อ่ะก็อาวุธนะครับผมมันก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็ตามนี้เลยนะครับ วิธีการลง add-on อันนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการโหลดแล้วก็วิธีการลง add-on ที่มีชื่อว่า Mythic Player Combat นะก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะอ่ะก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาสอนลงเฉยๆเนาะซึ่งใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับผมนะอ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่า add-on อันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย